ทางด้านของคณะฮุจญาจไทยครับได้มีการเยี่ยมชมนะครับโรงงานผลิตอัลกุรอาน และก็ทัศนศึกษานะครับสำหรับภูเขาไบเดาะนะครับเป็นการเสริมประสบการณ์ศาสนานะครับโดยไปทัศนศึกษานะครับที่เมืองมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ เมื่อวานนี้ครับทางด้านของคณะผู้แสวงบุญชาวไทยครับกว่า 120 คน ได้มีโอกาสนะครับไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตคัมภีร์อัลกุรอานณมหานครอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมครับก็คือที่เมืองมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียครับเป็นการศึกษากระบวนการผลิตอัลกุรอานอย่างละเอียด และก็ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้าด้วยความถูกต้องสูงสุด ซึ่งต้องบอกว่าโรงงานแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่รับผิดชอบในการผลิตอัลกุรอานแจกจ่ายแก่ชาวมุสลิมทั่วโลก โดยมีระบบการตรวจสอบหลายขั้นตอนครับทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอาหรับ นักวิชาการอิสลาม และก็หากว่าพบนะครับเรื่องของคำผิดนะครับแม้แต่คำเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านตัวสะกดหรือว่าสัญลักษณ์ ก็จะต้องมีการแก้ไขทันที เพื่อคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์และก็มาตรฐานของคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองครับ
จากนั้นค่ะทางคณะก็ได้เดินทางต่อไปยังภูเขาไบเดาะนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในยุคของท่านศาสดามูฮัมหมัดซอลอค่ะ โดยสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ชาวมุสลิมนิยมเดินทางมาเยี่ยมชม เพื่อที่จะรำลึกถึงบทเรียนแห่งความศรัทธา ความเสียสละ แล้วก็ความอดทนค่ะ
ทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าการทัศนศึกษาดังกล่าวนะครับก็จัดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานที่ดูแลคณะฮุจญาจไทยประจำเมืองมาดีนะห์นะครับโดยมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ประสานงานดูแลความสะดวก และก็ความปลอดภัยตลอดการเดินทาง นับว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับของผู้แสวงบุญที่ได้รับความรู้ และก็แรงบันดาลใจเพิ่มเติม ควบคู่กับการประกอบศาสนกิจในแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ครับ